พร้อมแล้วค่ะ ใส่ชุดแล้ว เตรียมตัว ไป
สิบสอง ให้ส่วนหน้าไปก่อน แล้วเขาจะวอลงมาบอกว่า เราไปทางไหนกันดี
พร้อมไหม
พร้อม พร้อมยิ่งกว่าพร้อม นี่
เครื่องจะวิ่งตามรันเวย์ ขาไว้ที่พักเท้าเท่านั้น ห้ามเด็ดขาดคือ มางี้เพราะว่าเครื่องมันวิ่งทั้งขึ้นทั้งลง ขึ้นไปของเราไม่ต้องสายกล้องมากเพราะว่ามันเป็นสามร้อยหกสิบ แค่นั้นชมวิวสวยๆกัน มีแค่นี้ครับ
ไปครับ อันนี้เมยขึ้นคนเดียวนะ
นั่งสบายๆไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยกู บางคนนี่หลังติดเบาะยัน จนดันกูข้างหลังอ่ะ ธรรมชาติครับ
ไปแล้ว ไปดูภาพข้างบนกันทุกคน
Seems it's been forever to make this dream come true. There's nothing more that I want than to spend my life With you. I've waited all my life, girl, for this day to come. A brave new world awaits us. We were born to run. So run away with me, girl. We'll leave this all behind. There's nothing left for us here. Put your hand in mine. How much more must we endure? It's time to make a stand. Place your trust in me and baby, take my hand. So run away with me, girl. We'll leave this all behind. There's nothing left for us here. Put your hand in mine.
เป็นไง
สนุกมากเลย
สวยไหม
สนุกค่ะ
สวยไหมสวยไหม
สวยมากมากเลยค่ะ
สุดยอด
สวยมาก สวยแบบมาก
สวยแบบกอไก่ล้านตัว
โอ้
อากาศดีจัดวันนี้
เสียวดีสนุกดี ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาลองนะ ภูผาม่านสกายวิวค่ะ มาลองกันได้ เออลืมบอกที่นี่เขามีที่พักด้วยนะคะอ่ามีอยู่สามแบบ เรามาเลือกพักได้เลย นู่นทางนู้น ที่พักอยู่ทางนู้นค่ะ
ถ้าบินพร้อมกันจะมีประมาณกี่คัน
ของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ของที่นี่มีเครื่องอยู่สองเครื่องแต่คือมีมีแค่คันเดียว
อ๋อ
เอาไว้สลับกันตอนนักเรียนบินเยอะๆค่ะ
อ๋อ ถ้า เอ ที วี นะครับ เอ ที วี ราคาเท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ต่อคนต่อคัน ถ้ามีคนซ้อนคิดเพิ่มร้อยห้าสิบแต่
อืม
เด็กเราไม่คิด
ขับไปตรงไหนบ้างพี่
เป็นรูทเข้าไป
อ๋อรูทเข้าไป
มีรูทพาไปค่ะสี่กิโลค่ะไปกลับ
อืมอืมวันนี้มีจองไหมครับ
วันนี้มีรอบเก้าโมงกับบ่ายสอง
เก้าโมงกับบ่ายสอง ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่ Golden Hill นะครับ ซึ่งเป็นที่พักแบบสไตล์คาวบอยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาจากที่พักแล้วเช็คเอาท์แล้วกำลังไปที่สระมรกตนะครับกำลังไปที่สระมรกตภูผาม่านเขาบอกว่ามันเป็นอะไรนะเหมืองแร่เหรอบุรกูลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปก่อนสี่โมงเย็นเพราะว่าถ้าหลังสี่โมงเย็นเขาจะระเบิดระเบิดภูเขาไป
มาถึงแล้วค่ะ สระมรกต บุรกูล หรือว่าแกรนด์แคนยอนภูผาม่าน สวยมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดนะคะ ก็จะร้านสุดสุดท้ายเลยในของจุดบุรกูลนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวด้วย สวย มีอาหารก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ อาหารตามสั่ง พวกน้ำปั่น เมนูน้ำปั่น น้ำอัดลมก็มีค่ะ เห็นเขา เห็นเขารีวิวมาด้วยนะ ก็เลยมาลองมาแวะกัน เขาสั่งส้มตำไป เรา
ทำไมเราถึงชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวลมระเบิด
ไม่รู้สิ เพราะว่าน่าจะหลบระเบิดละมั้ง <laughs> หลบระเบิดจริงๆนั่นแหละ หรือแค่ชื่อ
ไปครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่ ยอดฮิต แล้วก็ไป หนองสมอกัน ไป ร้อนไหมจ้าน้องสาว
ไปเราเนี่ยถ้าหนูเราออกไปทางนี้เราไปทางไหนคะไปทางนี้เหรอ
ฝั่งมา ออกไปทางนี้ดีกว่าค่ะลูกค้า ทางจะดีกว่าค่ะ เขาทำใหม่แล้วเธอเธอทำใหม่แล้ว
อ๋อที่มันอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ที่เป็นสามแยกใช่ไหม
ลูกค้ามาทางไหนคะ
มา มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
แต่ลูกค้าจะไปอุทยานภูผาม่าน
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปน้ำตกพานทองเหรอคะ
ค่ะ
ไปฝั่งนี้ก็ได้นะคะลูกค้าฝั่งนี้จะใกล้กว่านะเธอ ใกล้กว่าแต่ว่าทางไม่ดีนะ
เออเคยไปอยู่เคยไปทางนี้อยู่
อืมอืม
ที่เราไปทางนี้
แต่ว่าเขาทำใหม่แล้วทางออกทำใหม่แล้ว
ทำ ที่มันเป็นป่าอ้อยใช่ไหมก็โค้ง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 เคยเคยไปแล้ว
ใช่ค่ะใช่ เขาทำใหม่แล้ว ก็จะออกนาหนองทุ่มเลยอะค่ะลูกค้า
อ๋อแสดงว่าถ้า แสดงว่าไปทางนี้ก็ได้แต่จะออกไปถนนใหญ่ใช่ไหมถนนใหญ่ที่ไม่ต้องเลี้ยวเข้ามาสามแยก
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้มันจะอ้อมไปทางแบบโนนหันชุมแพประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าฝั่งนี้เขาจะไป นาหนองทุ่มเลยไปทางไปทางนี้
ฝากปั๊มหน่อยค่ะ
เขาปิดการท่องเที่ยวในถ้ำนะครับ ถ้ำทุกถ้ำในอุทยาน เราก็น่าจะไปได้แค่น้ำตกนะ
แล้วก็จุดชมวิวจุดกลางเต็นท์
แล้วก็จุด <laughs> จุดกลางเต็นท์
อ่าใช่มันเป็นจุดชมวิว
จุดกลางเต็นท์อะไรนะ
ก็ก็พูดเขาว่าพูดคำว่ากางเต็นท์
ไปครับ เดี๋ยวขับรถไปน้ำตกพลานทอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ จุดกลางเต็นท์ของภูผาม่านนะครับ ของอุทยานภูผาม่าน กี้เราไปน้ำตกไอ้พลานทองครับ ไม่ได้บรรยายให้ฟังแต่ก็จะบอกว่ามันขับรถไปได้แล้วก็ถึงเลยอะไรเงี้ย เราไปจอดรถแล้วก็เดินลงไปเที่ยวน้ำตกได้สบายๆเลย ไม่ได้เดินไกลเหมือนน้ำตก อ่า อะไรนะ ตาดใหญ่เหรอ ใช่ไหม ใช่ กับน้ำตกตาดใหญ่ถ้าเราขึ้นทางภูผาม่านน่าจะขึ้นยาก ก็เลยไม่ได้ไปก็เลยมาน้ำตกพานทองแทน เดี๋ยวเราจะไปลานสนต่อ ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนตอนนี้ ถ้าหาไม่เจอก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกัน แต่ถ้าหาเจอก็จะน่าจะได้ดูต่ออยู่ ก็เป็นทริปเล็กๆนะครับ
สองวันหนึ่งคืน ไม่ถึงกับสองวันหนึ่งวันหนึ่งคืน
<laughs> อืม
เออเพราะว่าเมื่อคืนเรามาถึงก็ดึกแล้วเนาะค่ำ
มา มาถึงทุ่มหนึ่ง ถึงที่พักก็กินข้าวแล้วก็นอนเลย ตื่นเช้ามา เราก็ไป อันนั้นแหละที่เราเห็นกันนั่นแหละ ไอ้นั่งพารามอเตอร์ที่เมยนั่ง ผมไม่ได้นั่ง
เพราะกลัว
เฮ้ย ไม่ได้กลัว
<laughs> กลัว ไม่กลัวทำไมไม่นั่งครับ
ผมเมาค้างครับ ผมวิน
<laughs> แต่ตอนลงมาลงมาแล้วรู้สึกแบบเวียนหัวเลยนะ
อืม
อืม ตอนขึ้นไปเย็นอากาศเย็นดีแล้วพอลงมา เออ พอเครื่องลงแล้วจอดแล้วแบบเวียนหัวรู้สึกแบบยังไงก็ไม่รู้ ก็แป๊บเดียว สงสัยหิวข้าว
ราคายังไงราคา
ราคาหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท อ่า บินประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที ใช่
ถ้าถ้าเราจะมาก็มาวันธรรมดาเหมือนเรานะ เที่ยวสบายมากเลยวันธรรมดา
คนไม่เยอะเลย
อืม
อืม ไม่ได้แย่งกันเที่ยว
ปกติปกติจะไปเที่ยวแต่วันเสาร์อาทิตย์ไง แย่งกับคนอื่นเที่ยว อันนี้แบบ มา เรามาแบบวันธรรมดา นี่จุดกลางเต็นท์ก็ไม่มีนะ ไอ้มีแค่เต็นท์เดียวนะท่องเที่ยวเต็นท์เดียว ที่มาที่มากลางตอนนี้
พี่เขาน่าจะร้อน ปะ เดี๋ยวไปลานสนดงล
ลานสนดงลาน
ใช่
ไป ถึงแล้วนะ สวนสน แต่ว่า
สวนไม่สวยเท่าไหร่เลย
ไม่เขาบอกว่านี่ อันตรายกิ่งไม้หัก ก็เลยไม่กล้าเดินไปเลย เพราะว่าเจ้าหน้าที่ปกติจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้แต่ เหมือนเจ้าหน้าที่ไม่อยู่ ก็เลยไม่กล้าไป ก็เออไม่เห็นกับตาก็ก็สวยอยู่ แต่ว่ามันมันใบมัน ไม่ไม่ดกอ่ะ
มันหล่นอะ ไม่ถูก
<laughs> ไม่ดก ไม่ดกเขียว
เขาตัดปะ
อืม โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับภูผาม่าน สองวันหนึ่งคืน
อย่าว่าสองวันเลย <laughs> หนึ่งวันหนึ่งคืน
หนึ่งวันหนึ่งคืนอะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วย
อยากให้เราไปไหนเม้นมาบอกเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วยนะคะ
แต่ละคลิปไม่เคยพูดแบบนี้เลยนะ <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม